เมื่อก่อนนี้ พวกเราเป็นพนักงานอสมท อยู่ที่ทำงานเดียวกันแล้วก็ทำงานพร้อมกันก็เป็นทีมพากย์ที่มีความสุขแล้วก็ เป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลยแล้วเราก็เกิดมาด้วยกัน มันไม่ต่างค่ะเพราะว่าเราฟังเสียงของหนังเนี่ยนะคะอย่างต้นฉบับเป็นภาษาญี่ปุ่นเงี้ยเรามีบทเป็นภาษาไทย เราก็เห็นตัวละครในจอใช่ไหมคะเราก็รู้อารมณ์รู้ น้ำเสียงเขาจากที่เราฟังในหูเราก็จะรู้ว่าอารมณ์เป็นยังไงใช่ไหมคะเพียงแต่ว่า เราไม่สามารถจะเล่นมุกตลกอะไรที่สามารถจะรับกันได้ สมัยก่อนที่เราพากย์กันเป็นทีมสมมุติว่าเราส่งมุกตลกอะไรมาปุ๊บเนี่ยอีกคนนึงจะรับได้แล้วมันก็ จะสนุกขึ้น
ดูรอยที่กาแฟหกให้ดีๆสิครับ
โดยเฉพาะจานรองถ้วยกาแฟนั่น หรือว่าไม่จริง
มุกที่ทันสมัย อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเหตุการณ์ณเวลานั้นใช่ไหมคะมันก็จะ สามารถทำให้มันมีชีวิตชีวาแล้วก็ทันเหตุการณ์ แล้วก็อย่างน้าต๋อยเองก็จะเป็นที่รักของ เด็กๆที่ชอบดูเพราะว่าน้าต๋อยพากย์การ์ตูนอย่างสนุกสนานแล้วก็มีมุกที่ทันสมัยณเวลานั้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็ชอบโคนันกับซึเนโอะเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาก็เป็น เหมือนกับ เกิดมากับเราพี่พากย์มาตั้งแต่ต้น ใช่ไหมคะอย่างโคนัน ก็พากย์มา จนมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของเรา
จะยังไม่รู้ว่าเป็นเพื่ออะไร แต่ก็คงรู้แล้วล่ะครับ ว่าเป็นใครใช่ไหมล่ะครับ
แต่ว่าณวันหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถจะ มาทำงาน เพราะว่าตลาดอะใช่ไหมคะเราก็เข้าใจของเจ้าของหนังใช่ไหมเพราะว่า สถานการณ์พี่ไม่สามารถจะเดินทางมาได้เมื่อก่อนพี่อยู่กรุงเทพโอเคใช่ไหมเดี๋ยวนี้พี่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเราก็ไม่สามารถ จะมาทำงานได้ตามเวลาเราก็ต้องเข้าใจไงเราก็ต้องดูตัวเราไงใช่ไหมคะว่าเราพร้อมไหมใช่ไหมคะแล้วก็คนที่เขามารับช่วงต่อเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมีฝีมือแน่นอนเขาก็ทำได้เพราะว่าไม่มีใครทำอะไรแทนกันไม่ได้ค่ะ ทุกคนทำแทนกันได้จะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่แฟนๆน้องๆอาจจะฟังแล้วชินกับเสียงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะว่าเอ๊ะ เสียงใหม่มัน ไม่ใช่ไม่ดีนะ น้องๆอาจจะยังไม่คุ้นหูใช่ไหมคะในเมื่อคนเก่งเข้ามาพากย์เนี่ยแล้วพากย์ได้อารมณ์มีบทที่ดีนะคะหนังมันสนุกอยู่แล้ว ใช่ไหมคะอีกหน่อยมันก็ดีไปเองใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยที่ยังพากย์ซึเนโอะเนี่ย เพราะว่า โดราเอมอนใช่ไหมคะจะเป็น ของช่อง 9ใช่ไหมคะที่เป็นซีรีส์อยู่ใช่ไหมคะ พี่ก็คิดว่า ยังไงก็ต้องทำให้ช่อง 9เพราะว่าเราเกิดมาจากช่อง 9นะคะก็ณเวลาที่เราเดินทางไม่สะดวกเนี่ยเราก็ใช้สมัยนี้เทคโนโลยีทันสมัยขึ้นแล้วก็มาพากย์เจาะคนเดียวแล้วก็สามารถทำงานได้ สะดวกขึ้นทำงานได้มากขึ้น ตามเวลาข้อจำกัดของระยะทางและเวลา ก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆยังชอบอยู่ใช่ไหมคะก็สะสมไว้ก็พี่ก็น่าจะ ภูมิใจนะเพราะว่า อายุมากขึ้นทุกครั้งทุกปีทุกปีสุขภาพก็ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่สามารถจะ ทำงานได้ใช่ไหมคะเราตอนนี้พี่อาจจะไม่มีผลงานใหม่ๆแล้วเพราะว่า ไม่รับงานแล้วใช่ไหมคะก็การได้มีสิ่งที่ แฟนๆชื่นชอบหรือเราน้องๆหลานๆชื่นชอบอย่างเงี้ยนะคะก็เอาไว้เก็บ สักวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะก็อาจจะ ได้ยินเสียงพวกนี้ก็อาจจะยัง คิดถึง การ์ตูนสนุกๆที่เคยดู แค่นั้นนะคะ